เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ
มาพบกับช่องเฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลค่ะ
ครับมื้อนี้จะมาไว้จักหน่อยเด้อครับเด้อตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับ มา มาก่อนหนึ่งวันนะครับ ก่อนวัน หวยออกหนึ่งวันนะครับให้พี่น้องเอาไปนอนฝันนอนพิจารณาคือเก่านะครับ ผม มาซาบ่ได้นะครับ พี่น้องบ่ได้ฝัน
ซื้อบ่ทัน
เอาไป ซื้อบ่ทันเอาไปเก็บฝันนะครับเลยยินข่าวว่า
เออ
จะอั้น
เลขหกเจ็ดอาจารย์ใหญ่ซื้อบ่ได้ว่าสั่น เอฟ ซีเพิ่นว่ามาอยู่
ครับว่าซื้อบ่ได้นะครับ
เอาก็เลยว่าสงสัยเอ้ามันดังปานนั่นบ่ซั่นเด้ เอามื้อนี้ก็มีแนวทางตำลาวของอาจารย์ใหญ่มาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะคะ ให้มันๆให้แตกให้ปังอีกคือเก่าเนาะพอให้ห้าเนาะ
ช่วงนี้จักงวดแล้วแม่รัด
สี่งวดติดแล้ว
นั่นล่ะคันอาจารย์ใหญ่สัญลักษณ์สิเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
คันวันที่ยี่สิบสี่นี่เขาเป็นห้าแม่นบ่
แมนจ้ะ
ห้าหกขอภาวนาบ่ให้เป็นคือเก่าบาดนี้
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม ช่วงนั้นโอ้บ่เป็นท่า เราว่า หกแล้วจังได๋มาหยุดยาว
ก็มีเข้ามีหลุดแน่ วันเว้นวันไป
ครับ
บัดนี้ก็ หลุดติดต่อกันเนาะ
ครับ
ก็มาเริ่มเข้าใหม่ มาเริ่มเข้าใหม่นี่ก็ติดต่อกันสี่งวดแล้วค่ะ
ครับ
ก็มีแตกบนล่างอยู่มือหนึ่ง
ครับ
เนาะพอยห้ามีมือนั่นตัวใดละแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งกับเก้าหก
กับเก้าหก
ตรงตรง
ตรงๆนะคะบ่แม่นตกกลับ ตัวตรงๆเลย เอามือนี้สิเป็นจังใดนะคะ พี่น้องอาจารย์ใหญ่เพิ่นให้เด่นมาตัวใดจับคู่ให้งบน้อยตัวใด เดี๋ยวเขาไปรับชมรับฟังน้ำกันก่อนอื่นกะ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ค่ะ
กดติดตาม
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อสิได้บ่พลาดค่ะ ตัวดีๆเด็ดๆเลข รัฐบาลไทย หรือว่าจะเป็นลาวของอาจารย์ใหญ่ นะคะเมื่อนี้นะคะในคลิปนี้ เป็น ตำลาว งวดวัน จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ เลขเด่นมีตัวใดแน่พอให้ห้า
เด่นไปที่เก้า จับคู่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกอีกแล้วดิพี่น้อง
มาอีกแล้วเด้
ครับ สองมีสองเจ็ด สองห้า สี่เจ็ด เจ็ดมีเจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์พาเรามาจังไหนผู้พี่น้อง แล้วก็ห้าเก้านะครับ เด่นเน้นหนักมาที่เก้าสอง เก้าสี่ เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า ห้าเก้าพี่น้อง นะครับอีกจังน้อยเขาเบิ่งตัวเลขเนาะทวนให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับพี่น้องจดตามนะครับขอเวลาพี่น้องไปให้ได้แปดนาที อ่ายัง ยังสิบ่ครับนั่นก็ให้อยู่ได้แปดนาทีพี่น้องครับ เวลามาตรฐานของทาง YouTube นะครับผม
เว้าเรื่องอาจารย์ใหญ่ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเราลืมลงให้องค์ประกอบเป็นบ่ไฟฮะ
เลของค์ประกอบ
เสียดายเนาะ
เสียดายคักนะครับ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ท่านท่านพี่น้องและเสียได้ทั้งสอง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
คันสิเพิ่มองค์ประกอบลงไปก็สิเป็น
สิบสาม
สิบสามสิบสี่หางพุ่นแล้ว
ครับ
เราก็เลยว่าโอ้ยมันสิหลาย เป็นห่วง เอฟ ซี เพิ่นสิได้อ่าได้ลงทุนหลายโพดว่าซั่น
ครับ มันออกมาเสยอีหลีเนาะ
นั่นล่ะคันยามเฮาบ่ลงเนาะ
ครับ มาบาดเผลอพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้เราเรามีองค์ประกอบบ่
บ่ท่านมีน่าจะเป็นมืออื่นคอยรอฟังติดตามอีกนะครับ
อืม บ่มื้อแลงก่อนแม่นบ่
ครับ
หามีองค์ประกอบมาเนาะ
ครับ
เสียดายหลายว่าซั่น
เสียดายแห้ง
คันเว้ามาก็สิว่า
หลังหวยออกคือถือแท้ตี
คือ อือคือสิแม่นหันหลังหวยออกเพิ่นสิว่าเนาะ
แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นนะครับได้
เอาเป็นจั่งใดค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ทางสารคาม ทางขอนแก่น
ตุ่มซุ่มกันบ่น้อเดี๋ยวนี้
<laughs>
ตุ่มซุ่มกันอยู่บ่ คุณพ่อคุณแม่ทางสารคามนะครับผม
กินข้าวซุ่มกันเว้าเลี้ยงเลขเนาะ
อืม
เว้าเลี้ยงโชคเลี้ยงหมาน
พ่อใหญ่ห้าวาดภาพแล้วคือจังเป็นตะมวนแต่ที่ซั่นดิ
เนาะ
ซุ่มเขาเที่ยงเขา อ่าง่ายกัน
แล้วก็นั่งฟัง
นั่งฟัง
คอยให้ห้ากับแม่รัดเว้า
<laughs>
<laughs> เอาให้มันมันคือเก่าเนาะคุณพ่อพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม ให้มันหมานคือเก่าให้โชคให้ลาภกันคือเก่านะครับผม ให้ได้ทุนหลายๆก่อนเด้อว่าสั่นเขามีน้ำซ่ากาแฟก็ได้ดอกอาจารย์ใหญ่แล้วว่านะครับ ให้ได้ทุนขึ้นมาสะก่อนว่าสั่น แล้วก็ขอภาวนาให้เขาให้ แม่น นะครับ ให้เป็นยังบุญยังโชค คุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ทางสารคามนะครับ หรือว่าอยู่ทางใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้โชคให้หมานกันสุขสุขคนนะครับอ้าวแนวทางตัวเลข ช่วยพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องครับอ่ะ
อืมชัดเจนเลย
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
เมื่อนี้วิ่งรูดไปที่เก้า
อืม ครับมาก่อนได้เปรียบนะครับผม
เก้าสองเก้าสี่เก้าหก สองเจ็ดสองห้า สี่เจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้าเก้า ขีดเส้นใต้ไปที่เก้าสองเก้าสี่ เจ็ดเก้าศูนย์เก้ากับห้าเก้าค่ะ ขีดเส้นใต้เด่นให้หาคู่หาหาง
ครับ
สำหรับผู้งบหน่อยนะคะ มือวันมือวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าเขาตัวเด่นอยู่ที่นอกพอยห้าเนาะ
เขาตัวเด่น
เขาหกหกเจ็ด
หก หกเจ็ดนะครับ
ค่ะเขาหก
แต่ว่ามี เอฟ ซี บางคนโทรมาก็ว่า หกเจ็ดออกดูโพดแล้วบ่ได้ซื้อว่าซั่น
แมนวันที่สิบเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ดเนาะ
นะครับ ครับ
วันนี้ มาบาบาเมื่อเดียววันที่สิบเก้า
ครับ
สิบเก้า แล้ววันนี้มาหกเจ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าอาจารย์ใหญ่เราแม่นอยู่เด้ สามารถจับเลขตัวเก่าได้เลย เรามั่นใจเรามากาเลย
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ตัดออก
ตัดออกนะครับ ตัดหกเจ็ดออกว่าซั่นว่ามันออกดู
ค่ะ
ออกบ่อยเกินว่าซั่น
เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะอยู่ที่ดวงเนาะ
ครับ
ดวงดวง ชุดเต็มนะคะ
นี่นะครับ
ชุดเต็มชุดเต็ม
ชุดเต็มนะครับ
มันค่อยบ่เสี่ยงว่าซั่นละว่าให้ชุดคัดมาแล้วลางเทื่อมันก็คัดตัดตัวที่มันถูกออกแม่นบ่พอยฮะ
ครับ ครับผม
จัดชุดเต็มให้เลย อันนี้บาทนี้ก็ สุดแท้แต่ เอฟ ซี สิไปพิจารณาเอานะคะ
ครับ เอาเดินทางทางท้ายคลิปแล้วแม่รัด
ค่ะ เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง ให้มันมันเฮงเฮงปังปังรวยรวยเหมือนเดิมนะคะ แตกบนแตกล่าง
ครับ
ค่ะ
โชคมานกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ